อุ้ยโห ชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์ถึง 900 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ปาล์มด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีเทคนิคอะไรมาสอนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูเลย ปาล์มมีร้านเติม UC ดีมาแนะนำนะครับ นั่นคือร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับ เติม PUBG Mobile เพียงใช้แค่ UID นะครับ แล้วก็ชื่อตัวละครถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วร้าน Richman Shop เนี่ยยังมีเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า richmanshop.com นะครับที่มาพร้อมกับการบริการชำระสูงสุด 10 เดือนนะครับหรือช่องทางทาง ไลน์ Official นะครับหรือคือ @richmanshop นะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ไม่งั้นหาไม่เจอนะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rio Stream หรือรวมบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆอาทิเช่นบัตร Grab Line Tinder นะครับ ถ้าอยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนะครับ นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งในการเติมเกม เอาเลยครับก็สวัสดีชมคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับก็นี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการตั้งค่า 90 fps นะครับสำหรับคนที่อยากเปิด 90 fps แต่ว่าไม่รู้ว่าโทรศัพท์ตัวเองเปิดได้หรือเปล่านะครับแล้วจะมาบอกพวกแบบโทรศัพท์นะครับว่ามีรุ่นไหนเปิดได้บ้างนะครับโอเค ก่อนเข้ารับชมคลิปนี้ผมขอฝากร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับนั่นคือร้าน Richman Shop นั่นเอง สามารถแอดไลน์ที่ Richman Shop หรือว่าหน้าเพจ Richman Shop ก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้มี 2 คนนะครับที่ตามเรามานะ เสื้อเหลืองน็อกแล้วนะครับ เพื่อนเขาอยู่ชั้น 2 นะ ด้านบนนะครับ มีด้านล่างด้วยนะครับ คนหนึ่งนะ เดี๋ยว FPP เข้าไปนะครับ สวย FPP มุมมองจะกว้างกว่านะครับ เอ้ย มีคนขโมยรถเราด้วย คือแบบมาบ้านคนรวยทีไรนี่ผมโดนขโมยรถมิราโดตลอดเลย ไม่ได้ไม่ได้นะครับ รอบนี้ปล่อยไม่ได้จริง นั่นไง นั่นไงอุ้ย ขับชนต้นไม้ คือแบบ โอ้โห คือแบบขับรถไม่โปรเลย ไม่พลิ้วเลย เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ใครขโมยรถผมนี่โดนหมดอะอันนั้นบอทนะครับ ก็ในส่วนของเมื่อกี้ครับ เวลาถ้าเราชาร์จไม่เก่งนะครับ ผมแนะนำให้เขาเรียกว่าปรับเป็นมุมมอง FPP จะดีที่สุดนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นแบบพวกต่างๆได้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค 2 คนนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ งั้นทั้งหมดก็ที่เป็นคนจะมีทั้งหมด 3 คนนะครับตอนนี้นะ ตูม เอาระเบิดไปกิน ในส่วนของการเปิด 90 fps นะครับ 90 fps เนี่ยจะเปิดได้เฉพาะโทรศัพท์ที่รองรับ หน้าจอที่มันเกิน 90 fps ขึ้นไปครับ ยกตัวอย่างอย่าง iPhone ทุกรุ่นเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอมันแค่ 60 fps นั่นเอง คือผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเปิด 90 fps แบบ คือแบบอยากเปิดเลยอะคือแบบอยากเล่น 90 fps ก็แนะนำเป็นทางด้านรุ่น Android มากกว่านะครับ ในส่วนของทาง Android เนี่ยจะเปิดได้ถึง 90 fps เลย อย่างมียกตัวอย่างก็จะเป็น ROG ครับ พวกโทรศัพท์ ROG Nubia Red Magic อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปอะว่าแบบมันจะมีรุ่นไหนบ้างที่พอจะเปิดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดเนี่ยให้เราเนี่ยคลิกไปที่การตั้งค่านะครับกราฟิก จากนั้นเนี่ยมันจะมีคุณภาพนะครับ ตั้งค่าเป็นดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ frame rate จะเด้งขึ้นมาเป็น 90 นะครับ อันนี้เนี่ยเผื่อใครอยากลองเช็คนะครับว่าโทรศัพท์เราเนี่ยเปิดได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิด 90 fps เนี่ยหลายคนจะถามนะครับว่ามันช่วยทำอะไรนะครับ 90 fps เนี่ยเวลาถ้าเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหมมันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ คือแบบพวกแบบการ reflex อะไรประมาณนี้คือแบบมันช่วยทำให้ยิงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองดูสังเกตในคลิปนะครับ ในคลิปก็ 90 fps เหมือนกันนะครับ 90 fps มันจะไม่มีเงานะครับ เวลาแบบสังเกตง่ายๆเลยสำหรับคนที่แบบดูนะครับว่ามัน 90 fps หรือเปล่านะครับ คือมันจะไม่มีเงานะครับ เพราะว่าคุณภาพมันแค่ดีเท่านั้นนะครับ เสียงคน
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง
เอาคนนี้เขารอดักผมนี่ โอ้แย่แย่คือแบบ <laughs> กะแบบรอดักผมเลยอ่ะ โอ้เกือบไปแล้ว ด้านบนนะครับ 2 ตัว ตึกต้องค่อยๆชาร์จนะ ใจเย็นหน่อยนะครับ เวลาเล่นนะ คือแบบตึกพวกเนี้ย ตึกอิฐแล้วก็ตึกป้ายครับ ชาร์จค่อนข้างยากเลย ด้านบน เกือบไปแล้ว เวลาเราอยู่ที่ต่ำกว่านี้ผมไม่แนะนำนะครับ อาจจะโดนแบบยิงได้นะ ด้านล่างเลยครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดนะ ด้านซ้ายเราก็มีนะครับ นั่นไง วิ่งมาแล้ว ผมว่าน่าจะมีเพื่อนเขานะ แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนมาเป็นตี้เลย ตอนผมเล่น 1 vs 4 อ่ะ อันนี้ไม่เล่นดูโอนะครับ แต่ว่าเล่น 1 vs 4 นะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงทางด้านซ้ายนะครับ แต่ผมว่าด้านล่างอ่ะ ด้านล่างที่ยิงไปเมื่อกี้น่าจะมีอยู่นะ สักตี้2ตี้อ่ะ สองคนวิ่งมา ฉีกขวาไปนะครับ วิ่งมาตรงนี้โดนยิงแน่ โอเค เหลือคนเดียวนะครับ ตอนนี้นะ ระเบิด โอเคคนนี้หมดตี้แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนมีด้านล่างนะครับเมื่อกี้ผมตอนที่มาบวกผมได้ยินเสียงระเบิดนะครับมันคลิกเดียวนะแต่ว่าไม่ใช่ของตี้นี้แน่นอนนะครับ ผมว่าด้านล่างน่าจะมีเพื่อนเขาอยู่แหละ เดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อนนะครับ พยายามแบบ ฝึกฟังเสียงด้วยนะครับเสียงจำเป็นมากเลยนะใน PUBG นะครับ เพราะว่ามันใช้ในการเขาเรียกว่าฟังเสียงว่าแบบเขาอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่าเขาปาระเบิดมาทางทิศทางไหนเงี้ยเราได้รู้ว่าเขาตรงไหนนะครับใช่กันแบบพวกการโดนซุ่มยิงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มีไหมเนี่ย เหมือนผมได้ยินจริงๆนะ โอเคฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยเพื่อนเขาเลยนะผมว่านะ อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคคนนี้ตายเลยอ่ะ ผมว่าคนนี้เขาน่าจะติ่มๆนะน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้วงบีบไปทางฝั่งด้านเขาฝั่งนู้นนะครับติดกับตัวแซนมาติน นะครับโอเคเดี๋ยวขับ buggy ไปดีกว่า ตอนนี้มาอยู่เขาทางด้านนี้นะครับตอนนี้เหลือทั้งหมดอยู่4คนสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นคร่าวๆอยู่บนเขานะครับเขาบนหัวผมนี่แหละแล้วก็มี airdrop ด้านหน้านะครับ โอเควงบีบไปด้านหน้านะครับตอนนี้นะ พยายามแบบเวลาขึ้นไปอ่ะให้ปั๊มไอ้หลอดยางเหลืองให้เต็มไว้นะครับเพราะว่าเวลาหลบซ้ายขวามันจะคล่องตัวกว่าไม่มีไอ้ยาเหลืองๆด้านล่างนะครับเขาเรียกว่าหลอด อะไรเหมือนหลอดมานาครับใช่อารมณ์ประมาณนั้นแหละ stamina ใช่ปะอะไรประมาณนั้นนะครับมันต้องปั๊มให้เต็มไว้นะครับ มันจะช่วยทำให้ถึกขึ้นด้วยนะจริงทุกคนแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้แบบไม่ค่อยเห็นเลยนะครับโล่งมากแต่ว่าให้ผมเดานะอยู่ตรงฝั่ง AirDrop อะ AirDrop ไม่มีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าวงมันชอบบีบไปหาคน ใช่ครับไม่คนใดคนหนึ่งในเกมนี่แหละครับวงมันชอบบีบไปหานะ ให้เดาไว้ก่อนเลยว่าฝั่งนู้นน่าจะมีครับน่าจะมีไว้สักคนหนึ่ง ตอนนี้ผมวนรอบก่อนเผื่อเก็บคนที่มาช้านะครับ โอเคพยายามปั๊มยาไว้นะครับ โอเค2คนนะครับ กำลังวิ่งลงเนินมานะ <laughs> ยืนนิ่งแบบนี้ก็โดนสิครับ โดนไปนัดนึงเจ็บนะผมว่าเจ็บนะตัวนั้นอะ เรียบร้อยครับหลายคนถามนะครับว่าเวลาสเปรย์ผมสเปรย์ยังไงนะครับ นั่นไงคนสุดท้ายนะครับตอนนี้นะ ผมเวลาผมสเปรย์ผมใช้การนั่งยิงเอานะครับเวลาสเปรย์นะช่วยทำให้สเปรย์ได้ตรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ grip ที่ใช้ผมใช้เป็น grip ตรงนะครับ grip ตรงจะช่วยทำให้เขาเรียกว่าสเปรย์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดวลกระทะฝั่งนู้นกันเลยครับไม่รู้ว่าเขาจะดวลกับผมหรือเปล่านะ ว่าปกติเวลาถ้าแบบคนมี skill หน่อยนะครับเขาจะมาดวลกระทะกันตอนท้ายเกมนั่นเอง มาไหมเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเอาอะทุกคน ฝั่งนู้นเอาแฮะไม่ยิงผมแน่นะ <laughs> โอเคฝั่งนู้นเล่นด้วยกันแฮะ นะครับอ๋อสวยสวย เป็นวันแมนเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย อุ้ย <laughs> ฝั่งนู้นแบบเอ้ยดูทรงน่าเก่งนะผมว่าเพราะว่าแบบโอ้มีอ่ำด้วยมีแบบอันนี้น่าเก็บจาก airdrop แหละ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดวลกระทะด้วยเขาดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายอาจจะไม่ต้องยิงกันก็ได้กระทะกันแบบ ผมนี่แบบบอกเลยว่าเซียนกระทะมาก ใครมาดวลกระทะกับผมนี่นะแห้ง หมายถึงผมนี่แหละ <laughs> แห้งนี่ครับหนึ่งที สองทีนะครับโอ้เจ็บเจ็บผมบอกเลยจังหวะนี้เจ็บมาก <laughs> โอ้โหหนีแล้วหนีแล้วปลา กระทะไม่ได้ว่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรกระทะมันระยะขว้างมันช้าเกินไป เอ้า <laughs> warp เฉย warp เลยอะ warp เลยจังหวะนี้ <laughs> เรียบร้อยครับโอเคก็ชอบคลิปนี้ไงผมฝากกดไลค์ให้คนละไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวผมพัดดัดเรื่อยๆนะครับ